ฉลองชาแนล เสนอ รายการ ฉลองอยากเล่า ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ฉลองอยากเล่า ตอน เล่าเรื่องกฏแห่งกรรม ถอดความจากหนังสือชุดกรรมอุทาหรณ์ เพื่อศึกษาอุทาหรณ์จากผู้ทำกรรมและผลที่ได้รับ เขียนและเล่าเรื่องโดย ฉลอง เจยาคม กฏแห่งกรรม หัวใจหลักของคำสอนในทางพุทธศาสนา ที่ยอมรับกันทั่วโลก ในฐานะชาวพุทธ หรือผู้สนใจความจริงของโลก จึงควรจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ เพื่อยกระดับสติปัญญา เล่าเรื่องกรรม มุ่งให้รายละเอียดที่น่าสนใจ เกี่ยวกับกฏแห่งกรรม ทั้งผ่านสารธรรม และตัวอย่างของผู้ประกอบกรรม กับผลที่ได้รับ เสนอตอน กฏแห่งกรรมคืออะไร ในการทำงานเขียนของผม ผมมีวิธีปฏิบัติจนเป็นธรรมเนียมเฉพาะตัวอย่างหนึ่งว่า ก่อนจะลงมือเขียนอะไร ผมจะทุ่มเทศึกษาค้นคว้าจนเข้าใจและอธิบายได้ ถึงจะเริ่มลงมือเขียน ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนที่นำเสนอเพื่อสาระ เป็นหลักหรือว่าเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก ผมมักจะเจือปนกันไปเสมอ คือ หากมีความประสงค์จะนำเสนอในเชิงบันเทิงเป็นหลัก ผมก็มักจะสอดแทรกสาระไปด้วย แต่หากมีความประสงค์จะเสนอสาระเป็นหลัก ผมก็มักจะใช้วิธีการนำเสนอ ในรูปแบบบันเทิง เพื่อไม่ให้ผู้อ่าน มีความตึงเครียดหรือใช้ความคิดใช้สมองตีความมากเกินไป ในการนำเสนอเรื่องกฏแห่ง ในการนำเสนอเรื่องกฏแห่งกรรม ผ่านรายการเล่าเรื่องกฏแห่งกรรมก็เช่นกัน ก่อนที่จะได้เสนอเรื่องที่ผมบันทึกไว้ และเอามาดัดแปลงเป็นรูปแบบเรื่องสั้นๆ เพื่อให้ประโยชน์ในการอ่านหรือฟัง ผมขออนุญาต แทรกวิธีการนำเสนอเรื่องกฏแห่งกรรม ในเชิง สาระเสียก่อนสักเล็กน้อย ซึ่ง ถือซะว่าเป็นคำนำหรือคำชี้แจงจากผู้เขียนและผู้เล่า คงจะต้องขออนุญาตอธิบายเรื่องกรรมในเชิงทฤษฎีเสียก่อนสักตอนสองตอน ก่อนจะได้เริ่มนำเสนอในส่วนที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ซึ่งนำมาจากประสบการณ์จริงของบุคคลต่างๆ จะขอเริ่มต้นจากคำถามที่ว่า กฏแห่งกรรมคืออะไร เมื่อจะอธิบายถึงเรื่องของกฏแห่งกรรมในเชิงทฤษฎี ก็คงจะต้องขอแยกอธิบายศัพท์ กฏแห่งกรรมซะก่อน โดยจะต้องแยกศัพท์สองคำออกจากกัน เพื่อจะให้เห็นได้ชัดเจนดังนี้ กฏแห่งกรรมสามารถแยกออกได้ดังนี้ วิธีกฎก็คือ หลักเกณฑ์หรือวิธีการต่างๆที่ได้กำหนดหรือตั้งขึ้น เพื่อที่นำไปใช้ในการใดการหนึ่ง กรรม หากแปลตามศัพท์ก็คือการกระทำที่มีเจตนาหรือจงใจทำหมายรวมทั้งกระทำดีและชั่ว แต่ความเข้าใจของผู้คนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน เมื่อพูดถึงคำว่ากรรม มักจะหมายถึงกรรมชั่ว เป็นเบื้องต้น เป็นต้นว่าเมื่อพูดถึงความตกยากลำบากของใครคนใดคนหนึ่ง ก็มักจะกล่าวกันว่าเป็นกรรมของมัน แต่เวลาพูดถึงความสุขสบายของใคร ก็จะเลี่ยงไปใช้คำว่าบุญแทน เช่น เป็นบุญแล้วที่ได้เจอคนดีอย่างนี้ นับว่าเป็นบุญของมันที่ได้พบคนดี ทั้งที่ความจริงนั้น โดยความหมายของศัพท์แล้ว กรรมเป็นคำกลางๆที่ไม่ได้เจาะจงว่าดีหรือชั่วแต่อย่างไรก็ตาม ในความเข้าใจของผู้ใช้ปัจจุบัน กรรมก็คือการกระทำที่ไม่ดี บุญก็คือการกระทำที่ดี กฏแห่งกรรมก็คือหลักเกณฑ์หรือกฎเกณฑ์ที่ได้กำหนดขึ้นเพื่อจะใช้กับการกระทำ ซึ่งหมายรวมทั้งดีและชั่ว กฎเกณฑ์ที่ใช้กับกฏแห่งกรรมนั้นไม่มีใครเป็นคนกำหนด หากแต่ธรรมชาติเป็นตัวกำหนด ทางพุทธศาสนาจึงถือว่า กฏแห่งกรรมนั้นเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง เพราะธรรมะคือสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ ธรรมชาติกำหนดกฏแห่งกรรมไว้อย่างไร กฎที่กฎธรรมชาติกำหนดไว้สำหรับกรรมนั้น เท่าที่ปรากฏในพระคัมภีร์ต่างๆในพุทธศาสนานั้น ก็มีอยู่6อย่างด้วยกันคือ 1. สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน พระบาลีเรียกว่า กัมมัสสกา หมายถึงว่า สัตว์ทุกชนิดในโลกนี้ หมายถึงทั้งสัตว์เดรัจฉานและมนุษย์ ที่เกิดมาบนโลกนี้ ล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง คือใครทำอะไรไว้ ก็การกระทำนั้นก็จะตกเป็นของคนนั้นหรือของสัตว์ตัวนั้นให้คนอื่นถือเอาแทนไม่ได้ เป็นต้นว่า เราทำงานก่อสร้างใช้แรงงานไป การก่อสร้างในครั้งนั้น ก็ต้องเป็นฝีมือเรา จะยกให้ใครหรือบอกว่าใครทำเป็นไปไม่ได้ เรารักษาศีลให้ทาน การรักษาศีลและการให้ทานนั้นก็ย่อมเป็นพฤติกรรมของเรา จะหยิบยกส่งยื่นให้เป็นพฤติกรรมของบุคคลอื่นไม่ได้ ดังนี้เป็นต้น 2. เป็นผู้รับผลของกรรม หรือที่ภาษาบาลีเรียกว่ากัมมทายาโด คุณผู้ฟังครับ ตรงนี้ผมขออธิบายแทรกนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าผมนั้นบวชแล้วก็เรียนมาทางสายธรรมยุตนะครับ ธรรมยุตนั้นมีการออกเสียงในภาษาบาลีแตกต่างจากมหานิกายนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะ ตัวอักษรที่เป็นตัวทอทหารนะครับ ธรรมยุตจะออกเสียงเป็นดอเด็กครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมอ่านภาษาบาลีในส่วนที่เป็นทอทหารนะครับ ผมอาจจะเผลอไปอ่านออกเสียงเป็นตัวดอเด็กนะครับ แต่ถ้าผมคิดได้ ผมจะรีบแปลเป็นตัวทอทหารเป็นปกติให้ครับ ขอกลับมาที่ข้อที่2กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ2เป็นผู้รับผลของกรรม หรือที่ภาษาบาลีเรียกว่ากัมมทายาดา หากแปลตามศัพท์ กัมมทายาทา หากแปลตามศัพท์ก็คงจะพอแปลได้ความตำนองว่าผู้เป็นทายาทแห่งกรรม ซึ่งก็คือผู้รับมรดกของกรรมนั่นเอง มรดกในที่นี้ก็หมายถึงผลแห่งการกระทำ ที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้ทำไว้ ฉะนั้นใครทำสิ่งใดไว้ก็ย่อมต้องรับผลของสิ่งนั้น หรือมีผลแต่สิ่งนั้นเป็นมรดก สมมุติว่า เราปลูกต้นมะม่วง แน่นอนมะม่วงต้องออกผลมาเป็นมะม่วง และผลมะม่วงนั้นย่อมตกเป็นของเราโดยชอบธรรม 3. เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด ที่ภาษาบาลีเรียกว่ากรรมโยนี กฎข้อนี้โยงไปถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เพราะหลักพุทธศาสนาเชื่อว่าที่มนุษย์หรือสัตว์เกิดมาในโลกนี้นั้น มีกรรมเป็นตัวเสกสรรให้เกิด เป็นต้นว่าให้เกิดเป็นคน ให้เกิดเป็นสัตว์ เกิดเป็นคนแล้ว ให้เป็นคนไทย คนชาติอื่นๆ เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย เป็นคนแล้ว ให้มีร่างกายงดงามบ้าง ไม่ขี้เหร่บ้าง สมบูรณ์บ้าง ไม่สมบูรณ์บ้าง มีสติปัญญามากบ้าง มีสติปัญญาน้อยบ้าง แตกต่างกันไป อันนี้ทางพุทธศาสนาเชื่อว่าเป็นผลมาจากกรรม กรรมหรือการกระทำในชาติที่แล้วของเขาเป็นตัวกำหนดให้มีความแตกต่างดังกล่าวมา 4. เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ภาษาบาลีเรียกว่ากรรมพันธุ เผ่าพันธุ์ในที่นี้หมายถึงพวกพ้องน้องพี่ มนุษย์มีพวกพ้องน้องพี่อย่างอื่นๆนั้นเป็นเพียงพวกพ้องน้องพี่เทียมๆ คือไม่แท้จริง แต่กรรมคือการกระทำและผลแห่งการกระทำเป็นพวกพ้องที่แท้จริง พวกพ้องก็มีส่วนหรือเป็นตัวกำหนดความเป็นอยู่ของเราได้เหมือนกัน สมมุติว่าเรามีพวกพ้องน้องพี่ที่ดี มีการศึกษาดี มีฐานะดี เขาก็อาจช่วยให้เราได้อยู่สุขสบาย ไม่เดือดร้อนอะไรมาก ในทางตรงกันข้าม หากเรามีพวกพ้องไม่ดี ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำ ฐานะก็ไม่ดี การศึกษาก็ไม่ดี ความรู้สึกนึกคิดก็ไม่ดี เราก็อาจจะอยู่ด้วยความยาก เราก็อาจจะอยู่ด้วยความยากลำบาก ในเรื่องของกรรมก็เช่นกัน หากเราทำกรรมดีไว้ก็เท่ากับเรามีกรรมดีเป็นพวกพ้องน้องพี่ คือเท่ากับว่าเราก็อยู่กับกรรมดีที่เราทำ ชีวิตก็จะมีโอกาสพบกับความสุข ในขณะเดียวกันหากเราทำกรรมชั่วไว้มาก ก็เท่ากับว่าเรามีกรรมชั่วเป็นพวกพ้องน้องพี่ เราต้องอยู่กับกรรมชั่ว แน่นอน ย่อมอยู่ด้วยความยากลำบาก 5. เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ภาษาบาลีเรียกว่ากรรมปฏิสรณา กรรมปฏิสรณา กฎข้อนี้บางคนเรียกสั้นๆว่ามีกรรมเป็นสรณะ หรือมีกรรมเป็นที่พึ่ง ก็คือเราทำกรรมชนิดไหนไว้ ก็ย่อมได้พึ่งพาอาศัยผลแห่งกรรมนั้น เช่น เราทำกรรมดีมีผลให้เกิดเป็นมนุษย์ เราก็มีชีวิตอย่างมนุษย์ เราทำกรรมที่มีผลให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราก็ย่อมมีผลอย่างสัตว์เดรัจฉาน พึ่งพาสภาพของสัตว์เดรัจฉานไป ดังนี้เป็นต้น 6. มนุษย์ทำกรรมใดไว้ไม่ว่าดีหรือชั่วย่อมรับเอาผลแห่งกรรมนั้น กฎข้อนี้ดูเหมือนจะเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางที่สุดในบรรดากฏแห่งกรรมทั้ง6ข้อ จะเห็นว่าถูกนำมาใช้อยู่บ่อยมากที่สุด ถึงแม้ว่าจะถูกดัดแปลงย่อหรือสรุปให้สั้นลงเป็นต้นเราทำกรรมใดไว้ก็ย่อมรับเอาผลแห่งกรรมนั้น หรือที่ชาวบ้านพูดกันอย่างสั้นๆกว่านี้ก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สาเหตุที่กฎข้อนี้ถูกนำมาใช้มากที่สุดก็อาจจะเป็นเพราะเป็นกฎที่ได้อธิบายตัวเอง และให้เหตุให้ผลไว้ในตัวค่อนข้างจะแจ่มแจ้งดีแล้ว ในการอธิบายครั้งนี้ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีก ทั้งหมดนี้คือ กฎธรรมชาติที่ได้กำหนดไว้ในเรื่องของกรรม ซึ่งที่นิยมอย่างแพร่หลายได้รู้จักกันเป็นอย่างดีก็อย่างที่บอกแล้วคือกฎข้อที่ 6 คือเราทำกรรมใดไว้ย่อมรับเอาผลแห่งกรรมนั้น ซึ่งกฎข้อนี้ได้อธิบายความหมายของมันไว้อย่างชัดเจน จะอธิบายเพิ่มเติมก็คงจะไปอธิบายที่คำว่ากรรมใด ว่าหมายถึงอะไร กรรมมีกี่ประเภท และมีอะไรบ้าง กรรมใดในที่นี้หมายรวมเอากรรมทุกชนิด หรือการกระทำทุกอย่างทั้งดีและชั่ว คุณผู้ฟังครับ การนำเสนอเรื่องกฏแห่งกรรมในเชิงสาระความรู้นั้นนะครับ มีความจำเป็นต้องอธิบาย ยกเหตุผล ยกตัวอย่างประกอบเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ การนำเสนอจึงอาจจะยืดยาวไป เพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายและก็สับสนนะครับ จึงต้องนำไปเสนอเป็นตอนๆโดย จะเสนอตอนละเรื่องหรือว่าหัวข้อนะครับเพื่อจะได้อธิบายเฉพาะในเรื่องนั้นหัวข้อนั้นนะฮะมันจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งแต่ละหัวข้อแต่ละเรื่องหรือว่าแต่ละตอนนั้นนะครับผมพยายามจะอธิบายอย่างรวบรัดคัดมาเฉพาะเท่าที่จำเป็น นะครับแล้วก็ เห็นว่าเหมาะกับยุคสมัยนะครับ ในตอนถัดไปนะครับผมก็จะนำเสนอเรื่องประเภทของกรรม นะครับเพื่อเราก็จะมาดูกันว่า กรรมมีอะไรบ้าง คือว่าในทางพุทธศาสนานั้นนะครับ ได้แยกกรรม ออกเป็นกี่ประเภท นะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่สนใจในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็สนใจจะฟังหรือว่าฟังเรื่องอธิบายทำนองนี้แล้วก็ไม่ ภาษาสมัยบอกว่าไม่เก็ตหรือว่าไม่ต้องด้วยจริตนะภาษาบาลีก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านก็สามารถข้ามไปได้เลยครับ นะครับ กดข้ามไปได้เลย แล้วก็ไปฟังในส่วนที่เป็นเรื่องเล่าอันถอดความมาจากประสบการณ์ที่ได้รู้ได้อ่านได้เขียนนะครับ เป็นเรื่องจริงๆ เรื่องร่วมสมัยเนี่ยนะครับ ซึ่งเรื่องเล่าของบุคคลต่างๆ ที่เกี่ยวกับกฏแห่งกรรมนั้นนะครับ จะเริ่มที่ ตอนที่ 7 ครับ ชื่อหรือว่า EP07 นะครับ ชื่อตอนไอ้เอี้ยมบ้านะครับ ชื่อตอนไอ้เอี้ยมบ้านะครับ ผมได้พยายามลงคลิปทีเดียวหลายๆคลิปเพื่อจะให้คุณผู้ฟังเลือกฟังได้ตามอัธยาศัย และที่ต้องแยกออกเป็นแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ เพื่อให้คุณผู้ฟัง ฟังเพื่อตอบคำถามหรือตอบข้อสงสัยของตัวเอง เช่นว่าสงสัยในกรรมในเรื่องนี้ก็ดูชื่อแล้วก็เข้าไปดูได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องฟัง3ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับ ถ้าสนใจก็ขอเชิญนะครับ แล้วพบกันในตอนหน้าครับ ชื่อตอนประเภทของกรรมสำหรับตอนนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ท่านรับฟังเรื่องนี้จบแล้วมีความเห็นอย่างไร อยากจะเสนอแนะอะไร ก็ขอเชิญแสดงความเห็นได้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่หากเป็นการขอคำตอบเป็นการส่วนตัว ก็ขอให้เขียนมาใน inbox ส่งมาใน Facebook ชื่อฉลอง เจยาคม คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เคารพครับ ในช่อง YouTube ของผมที่ชื่อช่องฉลองชาแนลนะครับ ผมได้นำเสนอรายการต่างๆที่น่าสนใจอีกหลายรายการ เป็นต้นว่า รายการฉลองอยากเล่า ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ให้สาระและบันเทิง ส่วนใหญ่จะถอดความมาจากหนังสือที่ผมเขียน และได้รับความนิยม ตอนนี้นำเสนออยู่หลายแนวนะครับ หลักๆก็มี 1. แนวผี ในชื่อบันทึกคนเห็นผี ซึ่งมีประมาณ 100 ตอนครับ 2. แนวกฏแห่งกรรม ในชื่อ กรรมอุทาหรณ์ อุทาหรณ์จากผู้ทำกรรมและผลที่ได้รับ ก็นำเสนอเป็นตอนๆเช่นเดียวกันครับ มี ประมาณ 100 ตอนเช่นเดียวกันครับ 3. ชุดเสือสมิง เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องวิญญาณเสือสมิงและอาถรรพ์ต่างๆ งานเขียนชุดนี้นะครับผมนำเสนอในรูปแบบของนวนิยาย 1 ชุดมีประมาณ 20 เรื่องครับ ซึ่งได้รับความนิยมสูงมากครับบางเล่มได้รับการตีพิมพ์ต่อเนื่องกันถึง 20 ครั้งครับ มียอดจำหน่ายไป เฉียดแสนเล่ม ซึ่งก็จะได้นำมาทำเป็นหนังสือเสียง นำเสนอให้ท่านฟังได้ฟรีๆผ่านทางช่องนี้นะครับ 4 ครับ แนวประวัติศาสตร์ ในชื่อฉลองเล่าเรื่องเมืองไทย ในชุดนี้ครับผมนำผลงานที่เขียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งได้ตีพิมพ์ไปแล้วและเคยได้รับความนิยมพิมพ์ซ้ำๆกันหลายครั้ง และเห็นว่ามีสาระมีประโยชน์นะครับ มีประมาณ 30 เล่มครับมาอ่านเป็นหนังสือเสียงนำเสนอให้ได้ฟังกันฟรีๆนะครับ นอกจาก แนวต่างๆที่ผมนำเสนอมาแล้วนะครับ ยังมีแนวอื่นๆอีกมากมาย เช่น แนวไสยศาสตร์ นะครับ แนว ตื่นเต้นสยองขวัญ แนวความเชื่อ แนวศาสนานะครับ ซึ่งผมจะ ประมวลนำมาเสนอเป็นลำดับถัดไปนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับก็กดเข้าไปฟังหรือว่าเข้าไปชมได้ใน YouTube ที่ช่องฉลองชาแนลนะครับ หรือ ชมหรือว่า ฟัง ผ่านแฟนเพจนะครับ ชื่อฉลอง เจยาคมเหมือนกันครับ ในแฟนเพจนะครับ มีความพิเศษไปกว่า YouTube ที่หนึ่งตรงที่ท่านสามารถ อ่านข้อความได้ด้วยครับ เพราะว่าผมนำเสนอเป็นรูปของงานเขียนด้วยนะครับ ถ้าท่านหาไม่เจอก็เพียงแต่ท่านค้นหาโดยการพิมพ์ชื่อของผมครับ คือชื่อฉลอง เจยาคม ซึ่งก็คงจะเห็นอยู่ที่ปกแล้วนะครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube หรือว่า Google ก็ได้ครับ แล้วผลงานต่างๆของผมก็จะโชว์ขึ้นมา ท่านก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้นะครับ ทั้งหมดนี้ผมมีความตั้งใจทำ แล้วก็ตั้งใจให้ท่านได้ฟังได้ชมกันฟรีๆเลยครับ หวังว่าคงจะได้พบกันผ่านผลงานต่างๆของผมนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ